ครับ
ถ้างวดนี้บ่มานำ
เฮ็ดจังไหน บ่ต้องมาหาบ่ครับ
เซาซื้อ
เฮ้ยเศร้าเสื้อ
แม่น
<laughs> เรียกว่ามัน
เซาซื้อเลย
บ่ให้มาหา แสดงว่ามั่นใจนะครับเนาะ
<laughs>
แสดงว่ามั่นใจแห้ง
มั่นใจอยู่เด้ มั่นใจอยู่เด้เฮ็ดจังไดล่ะเฮา
ครับ ฮะ
มันสิแม่นบ่ล่ะเฮ้อ
เอาเดี๋ยวให้ FC มันตีความฝัน
เอาเลยบอกความฝันเอาเลยบอก
ครับเดี๋ยวให้มาดามมันเล่าความฝันให้ฟัง
เอาแต่ตัวเลขบ่ได้บ่จังมาเล่าเอาไก่งวดได้บ่หรือจังได
ฮะ ก็อยากฟังความฝันนะครับ
ฟังความฝันเลยบ่
ครับ เพื่อ หลายๆคนมันตีนะครับ
อันไล่สดอยู่บ่คะนี่ไล่สดบ่เลยอันนี้
บอครับผมว่า
บ่
เฮ็ดเป็นคลิป
อัน ฝันจังซี่เด้
ครับ
เพิ่งเคยฝันนี่ล่ะแบบนี้
ฮะ ฝันเป็นยังไงเป็นปริศนาอยู่บ่
ฝันแปลกๆฝันไป
ฝันแปลก
เมืองเก่าๆอีกแล้วเด้
ๆครับ
แล้วไปพ้อ ดอกดาวเรือง
ครับ
ดอกดาวเรืองงามงาม เพิ่นเลยให้มาสองดอก
ครับ
เพิ่นให้ดอกดาวเรือง ตุ่มอันจังสีมาสองดอก
ครับ
เพิ่นว่า60 บาทเด้อเพิ่นตีตัวเดียว660เลย
ครับ
บัดที่นี่
มาดามไปก่อนแวะมาหาซื้อฟ้า
เอาบ่จ้าจ้า
โอเคโอเค
หนูเลยวางสิล่ะ
ครับ
สองดอกแต่ว่าเฮาไปซื้อหมุนเอาเนาะ แต่ว่าหนูว่า
มาดามไปถามสื่อเพิ่นบอกครับ
60ฮะ
มาดามไปถามสื่อเพิ่นบอกที่เอาเพิ่นเอาดาวเรืองมาให้
บ่ได้ถามซื้อ หนูว่าหนูสิไปเอานั่นเพิ่นเลยตีราคาให้หนู เพิ่นเลยบอกราคาหนูว่าโอ้ยอยากได้เด้สองดอกคืองามแท้หนูก็เลยไปเอาของเพิ่น หนูไปเอามาสองดอก หนูไปเด็ดมาสองดอกเพิ่นเลยว่า 60 บาทเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้
เอาเป็นสองดอก ดาวเรืองอ่ะสองดอก เพิ่นนั่นบอก
แม่นค่ะแต่ว่าบ่
เพิ่นน่ะบอก 60
แม่นเพิ่นบอก60 60 60 บาทเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม อืม แต่จริงๆอ่ะผู้ใดเอามาให้เป็นผู้ชายบอกครับบอกครับ
เป็นผู้ชายเฮาบ่เห็นหน้าเพิ่นเด้ในฝัน แต่ว่าเฮารู้ว่าเป็นผู้ชายผู้ชายอายุแล้ว
อืม เป็นคน เป็นคนหนุ่มด้วยว่า เป็นผู้เฒ่า
เป็นผู้เฒ่าแล้ว
เป็นผู้เฒ่าแล้ว
ผู้เฒ่าล่ะแม่น
มาดามมาไอ้60ลงซะก่อนยังมาตีความฝันซะก่อน
<laughs> ย่านเป่าแม่
ครับ
โทษได้หลายตัวย่านเป่า
ครับ
แต่ว่าจังใดแต่ว่าข่อย
แต่ว่าบ่เป็นคนหนุ่ม
บ่แม่นคนหนุ่มผู้เฒ่า
ผู้เฒ่า ครับ
ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าเอาดาวเรืองมาให้สองดอก
เจ้าของนี่เราไปเอาของเพิ่นน่ะ
ครับ
เพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นปลูกไว้น่ะเจ้าของเลยว่าห้วยสองดอกนี่คืองามแท้
ครับ ครับ
เด็ดเอาก็นะพอเด็ดเอาแล้วผู้เฒ่างุ่มงุ่มงุ่มอยู่
ครับ
สองดอกนะ60 บาทเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้
อืมเพิ่นบอก ราคาดาวเรืองอะสองดอกเนี่ย 60 บาท
แม่น ถ้าเพิ่นบ่บอกว่า60นี่หนูสิคิดว่า20เด้ทีแรกๆโอ้ยเป็นเลยกูสิตามเลข20กูบ่คือได้ใจดอกว่า
ครับ ดาวเรืองมันสองดอกนะครับเนาะ
แต่ว่าบัดที่นี่อันเพิ่นบัดบอกว่าราคา 60แต่ว่าหนูก็เลยตี260ถ้าแม่นผู้นั้นกลับไป
ครับ ครับ มาดามเมื่อกี้ตัวเดียว
ไปหมุนเอาเนาะ
60ตัวเดียวแต่ว่ารางวัลก็มีหลายรางวัลนะครับ
แม่นค่ะ เนาะ
ครับมีหลายรางวัลเนี่ย
คุณทำตีตัวใด
<laughs> ครับ
เจ้าตีตัวใด
ผม ถ้าผู้ชายเป็นผู้เฒ่าก็น่าจะเป็นเก้าครับดาวเรื่องนี่สองก็น่าจะเป็น
ผู้เฒ่า ยอเก่า
ครับ29
เออแต่ว่าผู้
ถ้าตีสามตัวอาจจะเป็น290คือจังมาดามวานั่นนะ
อื ม
บ่ว่าเด็กเก้ากับเด็กหกอาจจะเป็นตัวเดียวกันไหมครับ มาดามมา60 บาทมาขายให้60 บาท60 บาทเด้อของนางสิบอกครับ
60 90 บ่ แม่นเพิ่นมา 60 บาท
ครับ กับบ่เนี่ยนะครับ อาจจะเป็น6090ก็เป็นไปได้นะครับ
อืม
เพราะว่าเด็กเก้ากับเด็กหก
ค่ะ
ครับมันสามารถแปรสภาพได้นะครับ
อืมแม่นบ่ค่ะ
อ่ะซอยกันตีนะครับ
เป็น
<laughs>
เนาะ จังซั่นบ่เอา 90กันไว้เนาะ
แต่มาดาม ครับ แต่มาดามฟันตัวเดียว
90 60บ่ผู้ขาก็60ตัวเดียวแล้วผู้ขาก็แฮ่งตับเดียวอยู่โอ้ยมันหัน 2002โอ
<laughs> คน <laughs> มาดามตับเดียวเอา60
้ ย 2002มันหันเอาปะคักหนึ่งเดียวมันหัน
<laughs> ครับ ก็บ่คิดว่าไอ้ดาวเรื่องมีสองดอกสองไปใส่บัดนี้
อืม ก็นี่แล้วก็เลยตี260นี่แหล้วสามตัว
อ๋อสองโอ้สามตัว
แม่น
260
260 290บ่ค่ะ
ครับ
บ่นะเพิ่นให้60แล้วเพิ่นว่า60เพิ่นเว้าคักอยู่เด้เพิ่นว่าอั่น 60 บาทเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้
<laughs> ครับ ครับ
จากตั้งแต่วันที่1มาจนว่าเท่าเดี๋ยวนี้ก็บ่ฝันหยังอีกเลยเด้
ครับ อ่ะแสดงว่าฝันต่อหางเลขเลย
ก็ไม่ฝันเลยเพราะว่าส่วนมากมีแต่ฝันต่องวด
อืม
ว้ายเฮาก็ไปวิเคราะห์เอาเนาะไปพิจารณาเอาเด้อท่านผู้ชมเอ้ย
เป็นความฝันเนาะมาดามเนาะ
มังหันเสียดายอีหลีเด้มังหัน
ครับ ถือว่าเฮายังบ่มีโชคมาที่ผ่านมา
เนาะ เฮาก็เอา ไปเป็นแนวทางเนาะค่ะจักสิว่าจั่งใดเนาะเป็นคนมักแบบแบ่งปันนะ
ครับ ครับ
แม่นก็อยากโอ้ยอยากให้มีโชคเนาะเว้าถึงว่า
อยากให้โชคดีนะนะครับ มาดามเนาะ
แต่ว่างวดนี้ก็สิเอาลงช่องเจ้าของอยู่เดะ
ครับ
เพราะว่าคิดว่า โอ้ยมักแหม
ครับเอาฝาก FC ก็ได้มาดาม ช่องมาดามช่องหยัง
บ่โอ้ยฝากด้วยเด้อ FC เอ้ย
ฝากติดตามนะครับ
ไอ้ เลพารวย Channel
เรพารวย
จ้า
ครับ
หนูก็บ่ค่อยลงดอกเพราะว่าตั้งแต่มาเปิดร้านกาแฟแล้วหนูเมื่อยแม่หนูก็
บ่มีเวลาครับ
บ่ว่างแม่นค่ะบ่ค่อยมีเวลาปานใด
ลูกค้ามาซื้อกาแฟหลาย
<laughs> พอได้ขายอยู่ค่ะแล้วก็เราก็กลายเป็นเมื่อยจังซี้นะเราก็
<laughs> ครับ ครับ
ฝากเด้อค่ะฝากแหน่
ครับ ก็มาซอยกันตีเนาะมาดามเนาะความฝันมาดามนะครับ
ค่ะ แต่ว่า
แต่ว่ามาดามมันตีสามตัว
260
260นะครับ
ค่ะ ผู้ใดสิไป
ครับ
อิหยังเกาะเขาเอิ้น อัน
เอาไปตัดสองตัวนะครับ
ค่ะแม่นผู้ใดสิไปวนคือวังน้ำวนก็วนไปนะคะ
อืม
แต่ว่าผู้ค้าก็ตับเดียวแล้ว
ตัวเดียวเลย
ค่ะ
มาดามตัดเดียวเอา60 260นะครับ
แม่น แม่น
260กับ60นะครับสำหรับมาดามเพิ่นตีความฝันของเพิ่นนะครับเพราะว่า ดอกไม้ราคา60 บาทเพิ่นมั่นใจว่าเพิ่นบอกเป็นตัวเลขเลย
ค่ะ เพราะว่าผู้เฒ่าผู้นั้นน่ะเพิ่นบอกมา
ครับ
เจ้าของน่ะเห็นนั่นหรือว่า จะเข้าหรือบ่หรือว่าสิแม่นลงเนาะ
ครับบ่แน่เนาะครับเนาะ
งามงามดอกดาวเรืองเนาะ
ครับ
ก็เลยไปเด็ดเอา
แต่ว่างามคักแม่นบ่มาดามจนอยากได้เด้แม่นบ่ครับ
แม่น
<laughs> จนได้ถามซื้อบ่ครับ
เจ้าของนี่แหล้วอยากได้ พอไปเด็ดของเพิ่นแล้วเพิ่นก็เลยว่า
ครับ
คืออั่นเฮาเห็นว่างามเฮาเลยไปเด็ดจังซี่แหมค่ะ
ครับ
พอเด็ดแล้วผู้เฒ่าบัดนั้นงมงวยงมงวยเพิ่นบ่ให้เห็นหน้าเด้ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเฮาฮู้ว่าผู้เฒ่าเนาะเสียงผู้เฒ่า เพิ่นว่าราคา60 บาทเด้อเพิ่นว่าจังซี่
เพิ่นบอกเพิ่นโตเนาะครับเนาะ
ค่ะ
มาดามได้มั่นใจ
ห่วยมัน ก็มั่นใจแล้วเพราะว่าเจ้าของเอาดอกไม้มาใส่มือล่ะแม่ค่ะ
<laughs> ครับ
ในความฝันนั่นดอกไม้อยู่ในมือล่ะเด้
ครับได้แล้วแม่นบ่ได้กำแล้วได้ถือแล้วอ๋อครับ
ไปเอาของเพิ่นแล้วได้แล้วโอ้ย ให้แม่นเด้อเนาะ อืม
เอา
อุ๊ย
ผู้ใดตีเป็นตัวใดก็คอมเมนต์มาเด้อ
ฟ้าวไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อบอกก็เว้าเถอะ
ครับ
เนาะ
ให้กันไว้ก็คือจะมีเลข6 นะครับอาจผู้เฒ่ามาอาจจะเป็นเลข 9อาจจะเป็นตัวกันเด้อแอดมินก็ตีไปตามที่เคยตีมานะครับผู้เฒ่าจะเป็นเก้านะครับอาจจะเป็น290หรือว่า90นะครับ
เก่า จ้าแม่นบุญธรรมก็เลยว่ากลับไว้ ค่ะ
อันนี้เป็นตัวกันนะครับสำหรับมาดามเพิ่นตีให้ หน่อยๆแขนๆมาดามเพิ่นว่าตีตัวเดียว260 60นะครับ
260อัน วงกลมให้เล่มเลยเด้อจ้ะ
ครับ ครับ
ตัวนี้
อ่ะสำหรับตัวกันนะครับ จะเป็น290นะครับ ให้กันไว้จังบ่เสียเที่ยวน้องมาดามเนาะ
จ้ะ
290นะครับ
ค่ะ
9009นะครับ เป็นแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ
ค่ะ
16 พฤศจิกายนนะครับ เป็นความฝันของมาดามนะครับผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอโชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อความฝัน มาดามเรนะครับ 16 พฤศจิกายนนะครับ 2567 นะครับ สำหรับตัวที่มาดามตีให้จะวงกลมสีแดงให้นะครับเพราะวันเป็นถือว่าเป็นตัวเน้นนะครับมาดามมันตีแบบนี้ครับ260 เม็ดเดียวนะครับ2ตัว60นะครับ อย่าลืมไปกลับด้วยครับเด้อ เพื่อไม่เป็นการเสียเที่ยวนะครับสำหรับตัวกันนะครับแอดมินตีให้เองนะครับเป็น290กับ9009นะครับ แต่ว่าตีเบิร์ดเนาะมาดาม ตีเบิร์ดคักกันเนาะ
บ่มีอีกแล้วเด้
<laughs> ไม่น่าตีมันบอก แสดงว่าตีความฝันเราเต็มแล้วแม่นบ่ครับเนี่ย
แต่ว่าหนูว่าจั่งใดศูนย์ก็สิมา
จังไหนศูนย์ก็มา
แม่น
มาดามมั่นใจ
เพราะว่าดอกดาวเรืองก็กลมๆอยู่แหม
อืมครับ
ดาวเรืองหรือเป็นเก่า ดาวเรืองเอาไว้ถวายพระนะ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นบอกแล้วเนาะเพิ่นบอกว่า60ก็พอสิแบบ แต่ว่าเจ้าของนี่มักมัก60 แต่ว่า90ก็ว่า
ครับ
โอ้ หนูไปก่อน จ้ะ
อ่ะมีแค่นี้เนาะมาดามเนาะ
แม่นค่ะ
อ่ะขอบคุณหลายๆนะครับ มาดาม ขอให้โชคดีเนาะมาดามเนาะอ่ะผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้โชคดีด้วยกับความฝันของคุณมาดามนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวจะตัวเลขให้แคปหน้าจอนะครับ สำหรับมาดามพันตีให้นะครับ ตัวเดียวหางเดียวนะครับ26060นะครับ อย่าลืมนะครับเดินให้กันไว้นะครับ เลข6เลข9นะครับ ก็เลยให้เป็นตัวกันไว้2ชุดนะครับ290กับ90นะครับบ่หลายตัวนะครับโดยเพราะวันเป็นเลขความฝันนะครับ ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ ในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 นะครับ เป็นตัวเลขแนวทางตัวเลขความฝันมาดามเรนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ 16 พฤศจิกายน 2567 นะครับ